สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม กันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับรัฐบาลไทย นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วก็ ถือว่า เลขเด่น นะครับเข้าทั้ง2ตัวเลยเนาะ2กับ8นะครับ แต่เจาะให้ที่84เนาะออก83 38นะครับ ส่วนตัวที่ผมให้ชุดวินบนเนาะไปออกเลขท้าย3ตัวเนาะ547ครั้งที่2ครับ ผลออกคือตัวนี้นะครับก็21เข้าที่2นะครับ38เข้าที่8จับ4272เข้า21เข้า21เนาะ ส่วนตัวนี้84 87นะครับมาเข้าที่83ก็ลดอย่างละแต้ม นะครับ แต่เลขวิ่งนะครับเข้าทั้ง2ตัวทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็วันนี้ก็ปล่อยชุดบนล่างเหมือนเดิมก่อนนะครับเดี๋ยว3ตัวเดี๋ยวผมจะ อัดให้ใหม่อัดคลิปใหม่นะครับอันนี้ชุดบนล่างอย่างเดียวนะครับ ชุดบนล่างอย่างเดียว กลับมาตามกันต่อครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9นะครับก็คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กลับมาดูรัฐบาลไทยวันที่1เนาะ รัฐบาลไทยนะครับวันที่1เดือน11ครับ2567นะครับ เรามาดูชุดบนล่างนะครับ ชุดบนล่าง ก็ นะครับบนล่างก็เอาไปใช้ได้นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ เรามาดูเลขเด่น เอาชุดวินก่อนนะครับเรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินได้8 9 0 4 5 6 ชุดวินได้ชุดนี้นะครับ เรามาดูเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่8 กับ 9กับ8 กับ 9ตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข 9 นะครับ จับเลข 9 ก็ระวังเลข 6 กลับหัวด้วยนะครับ เลข 9 กลับหัวเป็นเลข 6 ซึ่งในชุดวินผมก็เติมมาให้แล้วนะครับเลข 6 6 กับ 9 ขาดกันไม่ได้นะครับ เราดูตัวที่ผมจะจับในชุดวินนะครับเดี๋ยวผมเน้นให้ไปสัก 4 ชุด นะครับ เรามาดู ตัวเจาะนะครับ ตัวประกบ 0 4 5 6 นะครับก็จะได้ 80 84 85 86 80 85 86ส่วนเลข 9ครับ จะเป็น 90 94 95 96นะครับถ้าจับเต็มทั้งหมดในชุดวินนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็เป็นเลขที่ติด9ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดที่ติด9ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ90 94 95 96นะครับส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้ในวันนี้นะครับ เน้นให้ในวันนี้ก็ เน้นให้4ชุด นะครับก็จะเป็น ผม ครับ84 94 85 95นะครับ4ชุดนะครับ ส่วนเน้นๆเลยนะครับที่ผมคัดแล้วว่าผมชอบนะ ชอบ2ชุดเนาะ เน้นในที่84แล้วก็94นะครับ2ชุดนี้นะครับที่เน้นให้นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับสำหรับ ลอตเตอรี่นะครับเด็กท้ายเนาะ2ตัว ก็ มันจะออกย้อนหลังหรือเปล่าวะงวดที่แล้วผมจับ84นะครับมันออก83วันนี้มันจะออก84หรือเปล่า ลองมาตามกันดูนะครับ2ชุดนะครับ เนาะไม่มากเนาะ เน้นๆ แต่ใคร นะครับเอา3ตัว3ตัวบนจับให้เอาไปวินกัน เอาไปวินกันนี่คือวินชุดบนนะครับ3ตัวบน ผมจะวิน เอาแค่ชุดล่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะสับสนกันนะครับ นี่คือชุดล่างอย่างเดียวบนล่างนะครับก็เน้นไปที่วันนี้ผมชอบมันน่าจะเข้าล่างนะครับ เนาะมันน่าจะไปล่าง สำหรับแนวทางชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ ส่วน3ตัวเดี๋ยวผมทำคลิปลงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนี่คือชุดบนล่างนะครับ2ตัวนะครับ กับชุดบนล่าง2ตัวนะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็ โชคดีนะครับในวันที่1เดือน11พ.ศ. 2567นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็เจอกันใหม่ในคลิปสรุปนะครับ ใจก็วันออกเนาะนะครับวันออกตอนเช้านะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ ครับโชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> คลิปสรุปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ